I was king, I was king, we had everything. When am I gonna stop living? When I was king.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับผม คลิปนี้ก็จะมาสอน เล่นลูกซองตามคำขอเนาะ ก็ไม่เข้าใจทำไมถึงอยาก ให้สอนนะคลิปเก่าก็ลงไป2คลิปแล้วนะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่3แล้วกันนะครับผมก็ คลิปนี้ก็อาจจะคล้ายคลิปที่1คลิปที่2ก็แหละแต่ก็จะลงใหม่เผื่อแบบ อะไรอย่างนี้แบบอาจจะมีแบบเพิ่มเติมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็คลิปนี้นะครับผม มีคนเน้นย้ำมานะครับผมว่าเอาตรงแบบการตั้งค่านะครับผมการตั้งค่าของผมก็เริ่มต้นเลยนะครับผมเป็นแสดงรอยเลือด แสดงรอยเลือด แสดงผลการยิง crosshair อ่านถูกไหมเนี่ยเป้าจุดนะฮะวิดีโอ ก็ตามนี้เลย นี่เกี่ยวอะไรวะมันก็ช่างมันเถอะ การแสดงผลอันนี้ช่างมันข้ามเสียงก็ไม่เกี่ยวอันนี้ความไวเมาส์นะครับผมเนี่ยมุมมองความไวเมาส์ 0.33 ก็ว่าไปการแสดงผลนี่ปิดเอฟเฟกต์แล้วกระสุนที่เหลือปรับสูงหมดเลย ช่างมัน นะฮะส่วนเรื่อง item นะครับผมเดี๋ยวเรื่องปืนก็เรื่องปืนมันช่างมันส่วนเรื่องตัวละครก็132มาต้องสืบนะครับผมส่วนนี่หน้ากากนะครับผมก็เดี๋ยวบอกกันคร่าวๆนิดนึง คือถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่หัวกระสุนเนี่ย ถ้าเกิดไม่ใส่หัวกระสุนเลยนะผมมันจะไม่มีpower นะครับมัน power มันจะ ไม่ลบ10ความแม่นยำก็จะเป็นศูนย์จะเป็นศูนย์หมดเลยนะครับผม คือแนะนำเนี่ย เล่นลูกซองเนี่ยให้ใส่หัวกระสุน hollow point นะฮะ รูปนะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็หน้ากากนะผมแนะนำให้เน้น damage ที่มีเขียนคำว่า damage อย่างเงี้ยนะมีที่เขียนคำว่า damage แบบเนี้ย นะครับผมนี่อันนี้ก็ได้เนี่ย damage นะครับผม ก็ ผมจะเน้นทาง damage มากกว่า item ก็ตามนี้เนาะ ดูกันเอานะครับผมก็ ส่วนเรื่องฉายาเดี๋ยวฉายาก็มาดูกันเลยดีกว่านะ ฉายานะครับผมฉายาก็นี่จะเป็นแบบนี้แต่เอาจริงๆเนี่ยฉายาเนี่ยผมแนะนำให้เอาตามความถนัดดีกว่าก็เลือกเอาว่า จะเอาฉายาอะไรสไนเนี่ยผมแนะนำให้ใส่ตลอดส่วนฉายาที่เหลือก็จะเอาเป็นมีดถ้าคุณสายบู๊วิ่งบู๊ยิงเข้าฐานอะไรอย่างนี้ถ้าคุณแบบเป็นสายแบบ แล้วแต่มันแล้วแต่แต่ละคนน่ะผมก็เป็นสายแบบบู๊แหลกแบบบู๊แหลกแจกกระจายเลยอะไรอย่างเงี้ยก็วิ่งไปตายอย่างเดียวนะครับผมก็จะเน้นเป็นวิ่งมากกว่านะครับผมเพราะว่าเพื่อความวิ่งไวไงผมชอบวิ่ง <laughs> วิ่งออกห้องอะไรอย่างนี้นะไม่ใช่ละโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันในเกมนะครับผมว่าจะวิธีการเล่นจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวไปเจอกันเลยนะครับผม สวัสดีครับผมก็ตอนนี้อยู่ในเกมแล้ว ก็ผมก็พากคลิปไปละกัน นี่ก็คือคลิป เป็นแบบยังไงล่ะ วิธีการเล่นแบบก็ปกติยิงของผมอะก็ดูเอาส่วนมากจะ อัดเข้าตัวจะไม่ค่อยเน้นเข้าหัว เพราะว่าบางคนก็หน้ากากหนามากๆเลยแบบหนาสุดๆอะ ผมก็เลยแบบเอาเป็นแบบว่ายิงตัวดีกว่าอะไรอย่างนี้ ก็อย่าไปยิงกำแพงตามเหมือนในคลิปนะครับผมไม่เอานะ ยิงตัวยิงแบบว่ายิงให้โดนตัวโดนหัวอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมก็ มันก็เล่นไม่ยากหรอกลูกซองผมเชื่อว่าเล่นกันเก่งกันทุกคนแน่นอนครับผมก็ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ สายซองหรือ สายซองหน้าใหม่อะไรอย่างนี้นะครับผมก็ไม่ได้เก่งมากมายตัวผมก็เล่นติดลบปกติ นะครับผม เล่นไก่กาอาราเล่ครับผมก็ไม่ได้เก่งมากมาย นะครับ ก็ คลิปนี้หวังว่าจะ แบบว่าไงล่ะไม่มีคลิปที่4แล้วนะคลิปเป็นคลิปสุดท้ายนะ <laughs> คลิปสุดท้ายแล้วครับผมก็คลิปแบบว่า ลูกซองอะไรอย่างนี้เป็นทริคการเล่นของผมนะครับผมโอเคผมก็จะไม่พูดอะไรมากก็จะให้นั่งดูไป อย่างเพลิดเพลินนะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับผม
So alive, make it last forever. Stop in time, yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me. Can make me move. You can make me move. Can make me.
Double kill.
I was thinking.